กราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม YouTube Television Facebook Television Twitter Page และ Instagram ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพงานคือหน้าที่ Television ก็คือวิทยุโทรทัศน์ เพราะฉะนั้นก็ต้องออกกันทุกวี่ทุกวันแหละครับท่านที่เคารพบางท่านบอกปลัดหยุดเถอะ มันควรจะให้คนเขาพักหูบ้าง ผมบอกแล้วทีโทรทัศน์ช่อง3ช่อง7ช่อง9ช่อง11 179ช่องดิจิตอล มันน่าซ้ำน่าซากพูดทุกวันทำไมไม่ไปด่าให้มันหยุดบ้างล่ะเสนอข่าวมดเท็จ เอาเรื่องประชาชนฆ่ากันแบบโสโครกในสถาบันครอบครัวมาเสนอชี้นำอยู่ทุกวัน เอาเรื่องของคนทะเลาะวิวาทเรื่องส่วนตัวเล็กน้อยให้มาเห็นเป็นเรื่องหยาบช้าสามาน จำเป็นต้องควบคุมโดยอำนาจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ทำไมไม่ไปว่าไอ้พวกนั้นบ้าง ของผมมีแต่เสนอดีทั้งนั้นแหละเช่นเป็นต้นว่า คนที่กำลังพูดคือผู้กำชัยชนะจากระบบอำนาจทมิฬของราชการ และก็ไม่ตายจากไป ไม่เหมือนคณากรเพียรชนะจ่าเพียร ที่ต้องถูกฆ่าตายและฆ่าตัวตายไป ไม่เหมือนพลทหารทรงธรรมมุดหมัด ที่ถูกผู้บังคับบัญชาขโมยเงิน 5,000 บาทใต้หมอน พอแกโวยวายขึ้นมาก็ถูกกระทืบตาย พันเอกวินไทยสุวรีบอกว่าต้องตายเพราะว่าติดยาเสพติดเป็นทหารไม่มีวินัย วันนี้เอาอีกแล้วสังคมไทย บอกว่าหมู่อาร์มกำลังหนีตายสุดชีวิต ในขณะที่พลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ผู้บัญชาการทหารบกก็ตั้งกรรมการสอบสวนหลังจากที่บังอาจออกมาแฉโพยว่า ผู้บังคับบัญชาชั่วมีการทุจริตกัน สังคมไทยลืมจสอหรือว่าจ่าสิบเอกจากข้าง ฆ่าจลาจลวุ่นวายในเทอร์มินอล21นครราชสีมาคนตายบาดเจ็บเกือบ100 ศพแล้วครับท่านที่เคารพ เราลืมกันง่ายเหลือเกินแล้วครับสังคมไทย ไอ้พวกดัดจริตที่เชียร์คสช.ปกครองประเทศบอกว่าเห็นไหมตอนนี้ที่อเมริกานี่จลาจลวุ่นวายไปหมดมีการปล้นสะดม มีการ ทำร้ายเจ้าหน้าที่นั่นเห็นไหมประชาธิปไตยมันไม่ดีต้องประเทศไทยสิ จ่าสิบเอกจักรพันธ์ถมมา <laughs> ลืมกันง่ายจริงๆนะครับท่านที่เคารพนางเงือก หรือว่าแหลมสมิราบ้านป๋าเปรมติณสูลานนท์เป็นร้อยปีแล้วผมจำได้ตั้งแต่เด็กๆถ้าไปแหลมสมิลาแล้วก็ต้องไปขี่ม้าที่นางเงือกเพื่อจะดูเกาะหนูเกาะแมว โดนระเบิดหางขาดในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา คนไทยก็ลืมกันแล้ว ระเบิดราชประสงค์22ศพบาดเจ็บ124คนใครระเบิดไม่รู้ตอนนี้คดีก็ยังไม่สิ้นสุดตอนแรกก็อลัชชีอันทะบอกว่าทักษิณทำพอตอนหลังไม่ใช่ไปจับใครต่อใครมาก็ไม่รู้ผลคดีก็ยังไม่จบเลยขนาดนี้มันระเบิดกลางถนนแท้ๆกรุงเทพมหานครหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรก็รีบล้าง บิ๊กคลีนนิ่งทำลายหลักฐานเกลี้ยงทะเบียนมอเตอร์ไซค์3คันที่มันเป็นชนวนระเบิดหายไปเลย กลายเป็นอาเดมอาเดมจากศาลท้าวมหาพรหม รุ่งปีเอาอีกครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพระเบิดปักใต้ทั่วเลยไปจับใครไม่รู้ที่เกาะนู่น กลางทะเล <laughs> เชฟรอนกลายเป็นแพะรับบาปในที่สุดก็เจรจากันสำเร็จบอกไม่ใช่ไม่ใช่ตอนนี้กำลังจะหาว่าใครเป็นคนระเบิดหัวหินเผานครศรีธรรมราช ภูเก็ตเห็นไหมครับท่านที่เคารพคนไทยเราลืมง่ายไอ้พวกกระแดะดัดจริตแลนด์เพราะฉะนั้นใครที่มาเป็นเพื่อนผมใน Facebook ในโลกโซเชียลนี่ผมก็จะทดสอบสักพัก เพราะวิชามารมันจะเข้ามา หนึ่งจับผิดให้ได้มึงไปทำงาน ไอ้ปลัดมณฑลมันกระจอกมันไม่มีความรู้ความคิดความอ่านอะไรหรอกไม่งั้นมันยังอยู่ในราชการเป็นปลัดกระทรวงไปแล้ว ที่มันมาโม้อยู่โกหกมาแท้ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นมึงต้องไปจับผิดให้ได้ ในที่สุดผมก็กระทืบมันออกไปจาก โลกโซเชียลที่เป็นเพื่อนกับผม ตอนนี้ต้องบอกกันก่อนนะครับท่านที่เคารพมีอยู่ 3,000 คนรอคิวผมมันเต็มแล้วอ่ะ 5,000 น่ะ ผมก็ชะลอไว้แกะคนโน้นออกแกะคนนี้ออก บางทีก็ส่งคนบ้าๆบอๆมา เพื่อให้เห็นว่าปลัดมณฑลชาติสุวรรณแกเป็นคอมมิวนิสต์เป็นพวกหัวรุนแรงเป็นพวกคานมาก ก็มาแย่ให้ผมตกหลุมพรางทุกวันผมก็หลอกเรียบร้อยกระทืบเปรี้ยงฝังเป็นศพไปเลย ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ประเทศไทยเราผ่านพระราชกำหนดเงินกู้มาแล้ว3ฉบับเลยอภิปรายกันจัง อย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ตอนนี้ก็เกือบ500ศพ ที่แท้ไม่มีเลยครับหน่อเดียวไม่เห็นด้วยนอกนั้น กักงดออกเสียงก็เพื่อที่จะขอส่วนแบ่ง ผมถามว่าทำไมไม่คัดค้านไปเลยทั้งพรรค200คนเอาเลยประกาศชัดพระราชกำหนด ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ ไม่ชอบด้วยคำพิพากษาศาลรัฐธรรมนูญไอ้น้องๆสสบอกว่าพี่พรรคเขาห้ามเพราะถ้าเราไปทำอย่างนั้นเดี๋ยวประชาชนเกลียด ว่าจะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลเสียคะแนนนิยมไปเลยอ้าว ถ้างั้นก็เห็นด้วยสิการฆ่าคนตายราชประสงค์99ศพ นี่คือความวิบัติของความคิดสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมาตรา 114 ในฐานะผู้แทนปวงชนชาวไทย ไหนละจะแน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิดจะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผงจะยอมตายหมายให้เกียรติธำรงจะปิดทองหลังองค์พระปฏิมานี่มันต่อหน้าพระปฏิมาแท้ๆสนับสนุนโจรให้ครองบ้านครองเมืองต่อไปและไม่พูดถึงพระราชกำหนดในสภาวะการฉุกเฉินเลยออกมาได้ยังไง 2548 มันขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 172 โอ้ยไม่ได้พี่เดี๋ยวก็จะมีคนว่าพรรคเราอีกว่าพรรคเรานั้นเป็นพรรคที่ตะแบงโรคโควิดมันระบาดเพราะฉะนั้นเราก็ทำลืมไม่พูดแล้วทำไมไม่พูดถึงรัฐธรรมนูญมาตรา 211 กรณีสุพจน์ไข่มุกและคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่มีนิ้วรักมาประณีตอยู่ด้วย ไม่ให้กู้เงินเพราะประเทศเรายากจน คือต้องไปทำถนนลูกรังซะก่อนไอ้พวกสสกระจอก มันก็บอกว่าโอ้ยไม่ได้หรอกพี่ถ้าไปพูดเช่นนั้นเดี๋ยวเราก็เสียมาถึงพรรคต่อไปเลือกตั้งครั้งหน้าสอบตกอีกอ้าวมันคิดแต่เรื่องสอบได้สอบตก สรุปความก็คือทรยศต่อประชาชนวันนี้ผู้แทนปวงชนสมาชิกวุฒิสภา250 คนคือพวกซ่องเขียวไข่กาบางกระบือ <laughs> อยู่ใกล้ๆโรงเรียนราชินีบนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร500 คนก็กำลังจะถูกซื้อเกือบหมดเหมือนที่ผมย้ำซ้ำซากอยู่ทุกวี่ทุกวัน ประเทศไทย คนถูกซ้อมตายข้าราชการถูกผู้ใหญ่ซ้อมตาย ปลัดแรมโบ้เดิน 2,000 กิโลย่ำเท้าเย้ยอาธรรม มีหมา2 ตัวเดินตาม คนที่สหรัฐอเมริกาเขาแค้นหนักที่ตำรวจมินิโซตากดคอคนผิวดำให้ตายไป ไม่สามารถหายใจได้ไม่ใช่คดีแรกที่ซานฟรานซิสโกผู้พิพากษาพิพากษา คนผิดเอาคนบริสุทธิ์เข้าคุกจลาจลวุ่นวายเสียหายย่อยยับอัปลา วันนี้ประเทศนั้นเขาทนไม่ได้แม้แต่คนเดียว แต่ประเทศไทยปลัดมณฑลชาติสุวรรณนายหมวดเอกมณฑลชาติสุวรรณถูกกฎหมายเถื่อนเฟซบุ๊ก สั่งปิด30 วัน สมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์ หมาไม่เห่ากันแม้แต่ตัวเดียว เพราะฉะนั้นประเทศนี้สมแล้วแหละที่แม่ทัพภาคที่3ในอดีต บอกว่าชัยภูมิป่าแสถ้าเป็นข้าพเจ้าจะกดให้หมดแม็กเลย การฆ่าคนในประเทศไทย ถือว่าเป็นการฆ่าหมาฆ่าแมวข้างถนน ถ้าเจ้านายเป็นผู้บงการ แต่หากว่าเจ้านายถูกฆ่ามันยกขโยงกันไปฆ่าคนฆ่าเจ้านายทันทีภายใน 24 ชั่วโมง สวัสดีครับ